สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ 26 มีนาคม 2566 ครับ ครับตอนนี้ทางแอดครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู578นะครับ มาถึงวัดปูเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าปูติดประชุมอยู่นะครับ ประชุมกับไทบ้านเด้อครับก็เลย ได้ล่อปู เป็นเวลาจะเข้าจักหน่อยสักก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เลยสิเอาตัวเลขแนวทางนะครับของปูขุนมาฝากตอน FC นะครับ เป็นแนวทางสูตรล็อกเงินล้านเด้อครับ เป็นหยังคือได้เอามาฝาก FC ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าบ่ได้ไปสัมภาษณ์ปูนะครับ ปูได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปูนะครับ งวดนี้ 1 เมษายน 2566 ครับ FC ที่ติดตามรับชมรอคอยนะครับ ว่าคอมเมนต์มาหลายอยากได้ตัวเลขแนวทางของปูขุนนะครับ สูตรล็อกเงินล้านนะครับ ครับมื้อนี้สิขอบอก FC ว่าจังซี่นะครับ FC ครับ ทางช่องเฮาบ่ได้ไปสัมภาษณ์ปู เพราะว่า ในวัดของปูมีงานเด้อครับ เป็นงานบุญจำปีมหาชาติและก็ เป็นงานนะครับ ทำพิธีนะครับรอพระประธานใหญ่เป็นเวลา 3 วันนะครับ ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ปูปูก็เลยส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้มักชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปูขุนนะครับ FC ก็รู้กันดีนะครับ เดินยาวมาตลอดบ่ใครหลุดนะครับ เดินยาวมาเลย บ่ว่าจะเป็นล็อกเงินล้านคัมภีร์เงินล้านนะครับ แล้วก็แนวทางของปู ขุนนะครับบ่ค่อยหลุดอีหลีนะครับ FC ที่ติดตามประจำก็คือสิรู้กันดีนะครับครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาสิเอาล็อกเงินล้านมาฝากตอน FC นะครับว่าปูสิได้เป็นตัวใดนั่นนะครับ มาเบิ่งมาชมนำกัน นะครับเอาครับการอัดคลิปสด FC คือเก่าคือเดิมเด้อครับก็ทำเวลาให้ได้7-8นาทีขึ้นคือเก่าคือเดิม พูดคุยกันไปอย่าฟ้าวเบียร์แอดเด้อครับ ให้ล่องานปูแล้วนะครับกับ ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายเฮาจังไปเอาชุด เน้นย้ำน้ำปูอีกครับมื้อนี้เฮามาเอาล็อกเงินล้านนะครับ ฝากตอน FC ไปสักก่อนนะครับ มาเบิ่ง ว่าสิมีตัวใดแน่ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็น เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ รอจด นะครับ สูตรล็อกเงินล้านของปู่ขุน ประจำงวดวันที่ 1 เมษายนครับ 2566เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ครับล็อกเงินล้านของปู่ขุนพร้อมๆกันนะครับ
เจ้าคอมเมนต์เปิดใจให้ขี้เรานะ
เอาครับ มาเบิ่งครับ FC ตัวเลขแนวทางชุดล็อกเงินล้าน
ค่ะ ชุดล็อกเงินล้านนะคะ ของปู่ ขุนนะคะ มื้อนี้นะคะกะทายทำกันหลายช่องทางคือเก่านะคะเนาะ มาเพิ่งสดๆน้ำกันนะคะ FC แต่ละช่องนะคะ เลขล็อกเงินล้านนะคะ ของปูขุนเด้อค่ะ
เพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายถ้ำปูนะครับ ในงานบัตรบุญปู มีงาน
โอ้อากาศร้อนค่ะ FC เปียกเบิดแล้วค่ะนี่ อากาศร้อนแห้งนะคะ งวดประจำวันที่1เนี่ยเนาะพ่อ
หนึ่ง
เมษานะคะ
แมน
1 เมษายนนะคะ 2566 นะคะ
ครับ
FC ผู้ใดอยู่ไกลมาเที่ยวบุญเด้อค่ะ บุญบ้านชบานะคะ วันที่อะไรก็พอ
วันที่28
28นะคะ
ครับ มาเบิ่งหมอลำมาสอยดาวการกุศล
ค่ะหมอลำกังเว้นเนาะพอเนาะ
แม่น
มาเบิงหมอลำ
ได้ยินชบาว่าสิไปตั้งโรงทานอยู่บ่
ว่าจังสั่นล่ะค่ะ FC
ครับวันที่28เด้อครับที่วัดคอนสวรรค์พิกัด วัดคอนสวรรค์บ้านศรีสุขห้วยโมงทุ่งสวรรค์ ตำบลท่าศิลาอำเภอซองดาวนะครับ ในวันที่28นะครับ ช่วงเช้านั้นเพิ่นสิทำพิธียกช่อฟ้านะครับศาลานะครับยกช่อฟ้าศาลาช่วงประมาณ3 โมงเช้า หลังจากนั้นก็แม่น เปิดทำการแสดงโศกไส้น้อยดาวเหนือ ล่ำก่อนประยุกต์ นะครับมีตุ่มมีเต๋อมีเตือนคือเก่า
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตำตำ
ครับมาเบิ่งน้ำกันเด้อ
เอา
FC
มาเบิงบาวกุ้งสิไปเต้นหน้าห้านรถค่ะ FC
ครับ
<laughs> อ่ะค่ะ มาเบิงน้ำกันนะคะ เลขวิ่งบนล่างนะคะ ค่ะคือปูไห่หากับเก่านะคะเนาะเด่นทอกันเด้อค่ะ เด่นทอกันนะคะ ปูให้เด่นทอกันนะคะ ผู้ใดมักวิ่งนะคะเนาะมาเบิงชุด2โตน้ำกันนะคะ
ครับ
ชุด2ตัวนะคะ จะมีนะคะ
เริ่มบอก FC แจ้ง FC นำเด้ออัน วิไลสันปูวาสบา ว่าตะเกาสุดล็อกเงินล้านของปูนี่มันสิมีอยู่2ซีก เป็น2สูตรว่าไงแต่ว่าคลิปนี้ปูร่วมมาเป็นบนล่างในคลิปเดียวเพราะว่าเลขมัน บนล่างมันเป็นตัวเดียวปูวางสินะมันเป็น73ตัวเดียวมันก็เลย ปูก็เลยร่วมมาเลยนะครับ
ค่ะชบาก็ได้แจ้งต้นคลิปไปแล้วปกติของปูจะแยกบนแยกล่างให้ FC นะคะสำหรับชุดล็อกเงินล้านนะคะเนาะ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้นะคะ คือปูมัดร่วมเป็นบนล่างนะคะเนาะส่วนมากนะคะ FC ก็สิถามว่า ไปกลับน้ำบอนะคะเลขล็อกเงินล้านนะคะ จะออกเป็นตัวตรงนะคะ น้อยมากนะคะ ที่สีมาเป็นตัวกลับนะคะเนาะ
ครับ
ฟังคลิปให้ดีนะคะ อย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะ
ครับ
บางคนก็สิว่าเอ้าเลขล็อกเงินล้านปกติปูคือแยกบนแยกล่างนะคะเนาะ
เอ้า อันนี้17ก็มีอีกแล้วตัวนี้สูตรนี่
17มี
โอ้
อ้าวถือเลขฉบาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะนี่17
17มาแห้งครับ มีแทบทุกสำนัก สำหรับ 17 งวดนี้
แต่ว่าบ่แห้งสู่ 95 95อันนี้มีทุกสำนักเลยค่ะ FC
เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายนะครับสิสรุป สำนักที่ชนกันให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน คือกันว่า
มัก 19นะเลขนี่
เอาว่ากูมัก19เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นบ่ค่ะ FC ทะเบียนรถเพิ่นนะคะ19เนาะ91นะคะ มาเบิ่งตัวเน้นน้ำกันนะคะ FC
ครับ
ตัวกลมๆนี่คือเน้นสุดๆละค่ะนี่ตัวกลมๆปูก็สิมีตัวขีดร่องให้พร้อมนะคะเนาะอาจจะมี84นะคะ28
ครับ
แล้วก็39นะคะ อันนี้คือตัวร่อง นอกนั่นนะคะตัววงกลมคือแดงจึงคืงเน้นๆเอาลืมเนาะ
ใส่ซื้อปูนะ
ลืม
ค่ะเนาะโอ้
โลโก้
ปูขุนเด้อค่ะ
ปูว่าให้งานปูแล้วจังไปเอาชุดคัด ปูบอกมาจังสันนะครับ
ค่ะ
FC ชุดคัดชุดโค้งสุดท้าย
สุดโค้งสุดท้ายเนาะ
ชุดคัดชุดเน้น
มื้อนี้กับมืองานสุดท้ายของปูแล้วล่ะค่ะ วันที่26แล้วนะคะมื้อนี้เนาะ
ครับ
กับประมาณวันที่28พุ่นละค่ะ FC
ครับ
วันที่29เพราะว่า28 ฉบาก็สิติดงานบุญอยู่บ้านนะคะเนาะ
แม่น 29
ค่ะเพราะว่าสิไปแจกโรงทานพร้อมนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาได้เด้อค่ะ มาเอาโรงทานนะคะ มาเฮ็ดบุญนะคะ ยกช่อฟ้าพร้อมนะคะเนาะมีไฟดาวการกุศลพร้อมนะคะ
ครับเชียงซอยดาวหลายหลายครับ FC บ่ว่าสิเป็น กระติบเข่าวกระด้งกระตา
หลายค่ะพัดลมก็หลาย
พัดลมกระหลายเด้อครับรางวัลใหญ่หลายอยู่นะครับ ให้มาครับมาวันที่28พิกัดวัดค้อนสวรรค์เด้อครับ
เอาค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะวิ่งบนล่าง5กับ9นะคะ ประกบคู่มี6 2 5 1นะคะ40นะคะ39นะคะ28 17 95 06แล้วก็84นะคะ ปูเน้นไปที่51แล้วก็95 28 84 39เป็นตัวรองเด้อค่ะเด้ออ่ะ ช่องบ่าวกุ้งแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวของ
เขาเขาจักงวดแล้วสูตรนี้
สูตรนี้งวดที่แล้วผาด
อืม
หลังจากเดินยาวมาเป็น10กว่างวด
10กว่างวด
มาผาดงวดที่แล้วงวด
แสดงว่างวดที่มาก็ต้องเดินยาวอีกตัวนี้เริ่มตั้งงวดนี้ไป
แมน
ปูมั่นใจเพราะว่าคัน
ล็อกเงินล้านของปูหลุดไม่เกินครั้งเดียว
แมนกสิเดินยาวอีกคือเก่านะคะผู้ใดที่ติดตามสีหูดี
เอาครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ขุน
อ่ะ
นะครับ เตรียมแคปหน้าจอครับทั้งนี้นะครับ ช่องวิไลให้โชคชบาพารวยครับนะวันกี้นี่ให้บ้าวคุงแคป เพราะว่าทายถ้ำกันหลายช่องนะครับ ตอนนี้นะครับทางแอดมาอยู่ที่วัดปูหา78นะครับ เพราะว่าปูหา78เพิ่นประชุมอยู่นะครับ เพราะว่า รวมประชุมอยู่ก็เลยล่อปูหา78ก็เลยเอาคลิปแนวทางเลขล็อกเงินล้านของปู่ขุนมาฝากตอน FC นะครับ
ปูเขียนมาให้แล้วค่ะนี้เดี๋ยวฉบับเปิดให้เบิ่งในโทรศัพท์
ครับ ปูทรงมาให้ นี่คือลายมือปู
ปู อันนี้เป็นลายมือปู <laughs> ค่ะ
ครับ FC คือสิรู้ดีนะครับ เป็นนี่ครับเป็นลายมือปู ปูทรงตัวเลขแนวทางมาให้ครับ ของปู่ขุน นะครับ
ปูส่งมาให้นะคะเนาะ เพราะว่าฉบับไปจอบนะคะ ว่าสิมีเสียงเพลงบ่เนาะเมื่อวานนะคะหมอลำสิงนะคะสองวงค่ะ FC อยู่วัดปูน่ะ
ครับ
กับบ่ได้ทายนะคะเนาะปูก็ว่า เดี๋ยวปูส่งเขาให้แล้วก็เอาไปลงให้ FC เอาเพราะว่ามันใกล้ฮอดมือจะออกแล้วนะคะเนาะ
ครับยัน FC หาหยิบจับสลากกินแบ่งบ่ท่านปูก็เลยส่งตัวเลขแนวทางมาให้ก็เลยฝ่าออกมาลงให้
ค่ะ
FC ทางช่องนะครับ
ค่ะเอา แคปหน้าจอไว้นะคะสุดท้ายนี้ก็ กลับขอบคุณขอบคุณปูนะคะ ที่มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนนะคะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะ ทุกๆท่านนะคะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนะคะทางช่องคุณพ่อนะคะแล้วก็ของฉบาเนาะแล้วก็ทีมงานทุกกลุ่มทุกคนนะคะ เป็นกำลังแรงใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ อย่าขามโฆษณาเลยเด้อค่ะ FC แอดสิบ่มีเงินเติมน้ำมันนะคะเนาะ <laughs> เบิ่งโฆษณาให้นำเลยเด้อค่ะ จังใดกะ รอติดตามกันนะคะมื้อนี้รอปูหา78นะคะเนาะเพราะว่าแอดจะรอถ้าเอาแนวทางของปูหา78ไก่หัวจีออกแล้วนะคะ มาเอาโค้งสุดท้ายน้ำปูนะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ